สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็มาทักทายอีกแล้วนะคะ ต้องมาสวัสดีทุกวันจะได้ไม่ลืมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นชุดสำเร็จรูปนะคะ หน้าอกก็ประมาณ สี่สิบสี่ นะคะ คนที่ใส่ได้ก็จะเป็นหน้าอก สี่สิบ ขึ้นไปถึง สี่สิบสาม นะคะ ถ้า สี่สิบสี่ ก็ใส่ได้ อาจจะดูพอดีตัวเองเกินไปนะคะ ใครที่ชอบใส่แบบหลวมๆก็พิจารณาเองนะคะสำหรับชิ้นงานนั้นก็จะเป็นงานไหมเก่านะคะ ในปัจจุบันหายากมาก เพราะว่าผ้าไหมเก่านั้นมาอัดกาวก็จะทำให้เนื้องานนั้น นิ่มพอดีไม่บางไม่หนาจนเกินไปใส่แล้ว ดูหรูดูเก๋แน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่แพงด้วยเราไม่จำเป็นต้องหาช่าง ราคานั้น สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นึกว่าบอกผิดนะคะ ก็ราคาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ จากปีใหม่ขึ้นมานะคะ ราคาพูดกันได้สนใจชิ้นไหนสอบถามได้นะคะ มีสามแบบนะคะ ชอบชิ้นไหนทักทายมาได้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมด้วยค่ะ